นุกอ่ะได้ไปกับพี่ก้องห้วยไร่รอบแรกก็คือไปภาคเหนือ
อ่า
แล้วรอบนั้นน่าจะได้ไปประมาณ1 ล้านหรือ2 ล้านนี่แหละ แล้ว พี่ก้องเขา เหมือนกับแบบเขาชัดเจนเลยเขาไปถึงแล้วเขาก็แบ่งสถานที่นี้พี่จะให้500,000นะอีกสถานที่หนึ่งพี่จะให้700,000นะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แล้วเขานั่งแจกเด็กๆเลย
เออ
นั่งแจกนั่งแจกแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นเลยว่า เราให้ทั้งหมดเลยนะเราแสดงความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็ยืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงประชาชนแน่นอน
ทุกบาททุกสตางค์ครับไม่รู้ว่าเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะเขาเกิดวิกฤตน้ำท่วมเราได้มา10
อ่า
ล้านอย่างเงี้ยอันนี้นุกมองในมุมพี่ก้องนะ
อ่า
เราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะอะไรเงี้ยถึงเราเก็บไว้มันก็เป็นเงินที่
ใช่
มันก็ไม่ได้ของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ใครเอาไปมันก็ไม่สบายใจอยู่แล้วครับ
ใช่ครับรับรองว่าไม่ได้เก็บไว้แน่นอน
ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหัวใจเข้มแข็งแล้วก็ผ่านทุกๆวิกฤตไปได้ด้วยกันไม่ต้องกลัวว่าทุกคนจะยืนอยู่แค่คนเดียว ยังมีพวกเราไม่ใช่แค่นุ๊กปายมีพี่น้องชาวไทยยังอยู่ข้างๆทุกคนเสมอครับเป็นโปรเจกต์พิเศษจากค่ายใหญ่ที่
อ่า
มีผลงานเพลงมาให้นุ๊กปายได้ทำกัน
X กับค่ายใหญ่
คือบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าค่าใหญ่
ยังขออุบไว้ก่อนเป็นแนว R&B ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะ
ใช่ครับ รอปล่อย
ปล่อยตอนไหนแค่นั้นเอง
อ่า
เห็นผลงานปุ๊บทุกคนต้องตกตะลึงแน่นอนครับกับผลงานชิ้นโบแดงของเราจากไม่ปล่อยเพลงคู่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
เออ
แน่นอนทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
ดีใจครับเป็นเกียรติมากๆที่ทุกๆปี
ยิ้มยิ้มยิ้ม
พวกเราได้มา ร่วมฉลองวันเกิดหรือร่วมเป่าเค้กให้กับ NineEntertain ปีนี้ก็เป็นปีที่22แล้วนะฮะก็ขอบคุณ NineEntertain ที่ เอ็นดูพวกเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรืองานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้พวกเราก็ขอแค่ให้เรียกนุ๊กปายพร้อมรับใช้เสมอครับ
คิวได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับ
คิวได้อยู่เนาะ
คิวได้อยู่เสมอครับ
คิวได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาทีมงานบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้างานต่อๆไปมาเดี๋ยวให้ค่าตัวคนละ 450,000 นุ๊กก็เลยตอบตกลง
ได้ไหม
เรียกว่านายเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นบ้านอีกหลังเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่พวกเรารับเสมอขอบคุณที่คอย อัปเดตข่าวสาร เป็นในสิ่งที่น่ารักกับนุ๊กปายเสมอเลยขอบคุณนะครับ
วันนี้แฟนคลับก็มารอกันแน่นเลยตั้งแต่ตี 5เขามาจับจองพื้นที่
จริงเหรอ
จริง ไอ้ลูกไปสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
เออจริงตั้งแต่ตีห้า
เอาไม่เชื่อ
รอ
แฟนคลับมารอตั้งแต่ตี 5เป็นไงบ้าง
ไม่น่าหรอกนั่งเป็นลมอยู่ข้างหน้าเวทีอยู่นะ
<laughs> ตอนนี้หลับไปแล้วเพราะไม่ได้นอน
เป็นไงบ้างแฟนๆมารอเยอะเลยวันนี้เรา
มัน ผมว่ามันทุกงานแหละ FC เขาให้ความสำคัญแล้วก็เขารักน้องแบบ คอยผลักดันน้องในทุกๆงานเลยไม่ใช่เป็นแค่งานนี้งานก่อนหน้านี้หรือต่อจากเนี้ยนุกคิดว่าเขาก็จะมาแบบนี้แหละคือขอบคุณจากใจจริงๆครับ ที่รักพวกเรา
ครับผมอบอุ่นมากๆครับ
เอออ่ะล่าสุด
แป๊บ
ออก
นึงอ่ะอวยพร22 ปีในเอนเตอร์เทนเมนต์
เอากูอวยพรแล้วมึงอวยพร
อะไรก็สุขสันต์วันครบรอบวันเกิดนะครับ 22 ปี
ครับ
NineEntertain ก็ขอบคุณที่อยู่คู่กับพวกเรามาพวกเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นนุ๊กปายแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพผลงานการบันเทิงคุณภาพมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
การลงพื้นที่
พี่นุกล่าสุดไป ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมหนองคายไปหนองคายก่อน
เออ
ใช่
ใช่ครับ
ไปหนองคายคือตอนนั้นที่เราไปน้ำท่วมได้ประมาณ 2-3 วันแล้วเนื่องด้วยหนองคายมันเป็นแอ่งกระทะ สิ่งที่ท่วมอ่ะมันแปลกมากที่ท่วมในตัวเมือง
อ่า
อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงท่วมในตัวเมืองเขาก็เลยไปถามชาวบ้านมันเป็นแอ่งกระทะอยู่ตรงนั้นเราก็ไปลุยน้ำท่วมตรงกลางเมืองเลย
เออ
เราก็แปลกใจแต่ก็ส่งถุงยังชีพแล้วก็มอบของให้กับมูลนิธิเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่ๆทุกคน
เราได้เห็นไหมตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพื้นที่ได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหน
คือเวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เชียงรายหรือหนองบัวที่เราไปมามันรู้สึกเศร้าแววตาของคนมันอาจจะมีรอยยิ้มอยู่แต่ในแววตาของเขาอ่ะ มันเศร้าที่มันได้รับผลกระทบมากๆขนาดนี้ครับ
เราให้กำลังใจคนในพื้นที่ยังไงบ้าง
แล้วก็บอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพวกเราทุกคนคนไทยชาวไทยทุกคนน่ารักมากไม่ทิ้งกันเลยใช่ครับ
เรียกว่าต้องการการเยียวยา
ใช่
ใช่
ไอส่วนตัวผมนะถึงแม้เราไปลงพื้นที่กับเขาเนี่ย เราไปโดยที่เราไม่มีเงินสักบาท
เออ
เขาก็จะมีกำลังใจนะเพราะว่า
ใช่
เขาได้เห็นพวกเราลงพื้นที่อย่างนั้นแล้วก็เราไปช่วยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงๆบางครั้ง เราแค่ลงแรงอะไรเงี้ยเขาก็ใจฟูแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
เห็นเรื่องประเด็นของพี่ก้องห้วยไร่เนาะที่เรื่อง
ครับ
เงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรารับรู้ไหมที่แบบ
เยอะมาก
มีการแจกเงินผู้ประสบภัยด้วยอะไร
รับรู้ครับรับรู้ครับ
หลายคนมองว่าแบบ มันจะได้กันทั่วถึงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไง
การันตีเลยครับเพราะว่านุกอ่ะได้ไปกับพี่ก้องห้วยไร่รอบแรกก็คือไปภาคเหนือแล้วรอบนั้นน่าจะได้ไปประมาณ1
อ่า
ล้านหรือ2 ล้านนี่แหละ แล้ว พี่ก้องเขา เหมือนกับแบบเขาชัดเจนเลยเขาไปถึงแล้วเขาก็แบ่งสถานที่นี้พี่จะให้500,000นะอีกสถานที่หนึ่งพี่จะให้700,000นะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แล้วเขานั่งแจกเด็กๆเลย
เออ
นั่งแจกแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นเลยว่า เราให้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เราแสดงความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ย
อืมนึกเกณฑ์การให้ เขาวัดยังไงบ้าง
ตอนนั้นไม่ได้วัดอะไรมากครับเพราะว่าเราไปแค่2ที่
อ่า
เราไปไกลมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวแล้วเราก็จะต้องบินกลับแล้วอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องให้แค่2ที่แต่ว่า ครั้งล่าสุดที่ได้เงินบริจาคไป น่าจะ10 ล้านไหม
ประมาณ10 กว่าล้าน
ประมาณ 10 ล้านนุกก็ไม่ได้ไปด้วยรอบนั้นน่ะใช่ใช่ครับ
แต่ก็ยืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงประชาชนแน่นอน
ทุกบาททุกสตางค์ครับ ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
มัน ไม่รู้ว่าเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมเพราะว่า
อ่า
คือ พ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะเขาเกิดวิกฤตน้ำท่วม เราได้มา10 ล้านอย่างเงี้ยอันนี้นุกมองในมุมพี่ก้องนะ
อ่า
เราจะเก็บไว้ทำไมอะอะไรเงี้ยถึงเราเก็บไว้มันก็เป็นเงินที่
ใช่
มันก็ไม่ได้ของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ใครเอาไปมันก็ไม่สบายใจอยู่แล้วครับ
ใช่ครับรับรองว่าไม่ได้เก็บไว้แน่นอน
เรามีน้อยใจบ้างไหมแบบตั้งใจไปช่วยแล้วแต่ก็มีแบบว่าอะไรแบบนี้
โดนโยงอะไรอย่างงี้ไปอีก
อะไรแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีครับมันร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ใช่ครับ อย่างถ้านุกไม่ใช่นักร้องไม่ใช่ นักแสดงไม่ใช่ดาราอย่างเงี้ยบางครั้งนุกก็อาจจะคิดเหมือนพวกเขาก็ได้เพราะว่านุกเห็นแค่ในสื่อใช่ครับ แต่แค่เราอยากจะบอกว่าเราช่วยแบบเต็มร้อยจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแค่นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปคิดมาก
หลังจากนี้จะไปอีกไหมคะ จะไปด้วยกันไหมคะลงพื้นที่
มีแพลนไปลงพื้นที่อีกไหม
ตอนนี้ก็มีแผนนะครับแต่ อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังอยู่เพราะว่าตอนนี้ขอนแก่นก็เหมือนจะวิกฤตเหมือนกันขอนแก่น
อ่า
ใช่
คือจังหวัดที่เราทั้งสองคนอยู่ใช่ในใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดเลยมันก็ได้รับผลกระทบหมดทั้งหมดเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกัน
แล้วมีได้ถามคนที่นั่นไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วบ้านเราอ่ะบ้านเรายังไม่ท่วม
บ้านเราตอนนี้บึงหนองโคตร ตอนนี้ปิ่มๆแล้วครับปิ่มๆแล้วเพราะฝนตกไม่หยุดเลยใช่ครับ
อ่า เออ ที่บ้านเขาต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างแบบยกของขึ้นรอเตรียมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น่าจะมีตอนนี้เขาพยายามสูบน้ำจากคลองบึงหนองโคตรไปอีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็เฝ้าระวังโดยหาที่กั้นน้ำมาใช่ครับ
อ่าอ่ะ
บ้านพี่นุ๊กละท่วมยัง
อยู่ใกล้ๆกันครับ
<laughs>
ใกล้ๆกันครับ
เหมือนกัน
ถ้าท่วมก็คือไปด้วยกันนะครับ ก็ปิ่ม
อ่ะให้
แต่ก็เตรียมรับมือไว้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับแต่มันก็อยู่ไกลอยู่ไอ้ที่ว่าที่ปายบอกว่าปิ่มๆอ่ะก็อยู่ไกลกับพวกเรา พอสมควรอยู่
งานมียกเลิกบ้างไหมคะงานที่แบบ
แถวพื้นที่
เชียงรายหนองคายอะไรอย่างเงี้ย
จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย งานต่างจังหวัด
มีแบบที่โดนโซนนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีทางโซนเหนือ
ไม่ใช่ไม่มียกเลิกนะฮะยังไม่มีรับ
ให้เป็นกำลังใจให้แบบพี่น้องที่ประสบภัยหน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบภัยตอนนี้ทั่วประเทศเลยในทุกสถานที่ที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับถ้า ในวันไหนที่นุกมีโอกาสได้นุกกับปายได้ลงพื้นที่ให้กับทุกคนนะครับเราสัญญาว่าเราจะไปลงพื้นที่อย่างน้อยเราอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราช่วยได้เลยคือ เราจะไปทำให้ทุกคนเขาเรียกว่าใจฟูมากขึ้นทำให้ทุกคนหายเครียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
ไปจ้ะ
ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหัวใจเข้มแข็งแล้วก็ผ่านทุกๆวิกฤตไปได้ด้วยกันไม่ต้องกลัวว่าทุกคนจะยืนอยู่แค่คนเดียวยังมีพวกเราไม่ใช่แค่นุ๊กปายมีพี่น้องชาวไทยยังอยู่ข้างๆทุกคนเสมอครับขอบคุณครับ
ล่าสุดจะออกเพลงคู่แล้วนะจ๊ะ
ครับ
ใช่จ้ะ
ไอโฟยังไงดีครับ
เอ้ยโปรโมทได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
เอาเป็นโปรเจกต์พิเศษครับผมใช่
ไม่ใช่พิเศษ เอาไปพูดเลยเพราะผมพูดไปแล้ว
เป็นโปรเจกต์พิเศษจากค่ายใหญ่ที่
อ่า
มีผลงานเพลงมาให้นุ๊กปายได้ทำกัน
X กับค่ายใหญ่
คือบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าค่ายใหญ่
ยังขออุ้มไว้ก่อน
ทางอโศกหรือว่าทางเกษตรนวมินทร์คะหรือ
เออนี่แหละฮะ ให้ลองเสี่ยงดวงดูเองมันมีไม่กี่ค่ายหรอกค่ายใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ที่ไม่ตอบเพราะว่าเกษตรนวมินทร์เหลือส่งมันไม่รู้เรื่องนะครับนะใช่
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่
เออมันมีสองอันนี่แหละ
เออ
ไม่
แล้วตอนนี้มันไปถึงไหน
อะไรนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะ
ใช่ครับ
ปล่อยตอนไหนแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วเราได้เห็นผลงานออกมาเห็นผลงานแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นผลงานปุ๊บทุกคนต้องตกตะลึงแน่นอนครับกับผลงานชิ้นโบแดงของเราจากไม่ปล่อยเพลงคู่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
เออ
แน่นอนทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
เป็นแนวแบบไหน spoil ได้ไหม
เป็นแนว R&B ครับ
ไปแล้ว
อ๋อเล่นยากเลยเหรอเล่นยากเลยเหรอทางถนัดเนาะ
อ่ะ
เออเออ
มันรู้จักหรือเปล่าอายมีเป็นยังไงครับ
รู้จัก
เป็นยังไงครับ
ก็แนวเพลงที่เราร้องกันแหละ R&B
มันต้องเซนอาร์ซิมเพิลสักหน่อย
จริงๆผมก็ไม่รู้หรอก
เอา ซิมเพิลด้วยลองให้เราร้องเปล่าเนี่ย
จริงๆ
อ่ามันจะได้ฟัง ภายในเดือนนี้เลยไหมหรือว่าเดือนหน้าหรือยังไง
อันนี้การันตีไม่ได้ครับแต่ว่า ภายในปีนี้แน่นอน
อ่า
ไม่เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละอยู่ที่ผู้ใหญ่เขาจะปล่อยตอนไหน
ใช่ แต่
แฟนๆนะแฟนๆก็ดูตื่นเต้น
เออแบบว่า
ใช่
R&B ครับ
เขาเฝ้ารอดูนะแฟนๆ
มันนานมากพี่
ใช่เพราะว่า2 ปี 3
มัน 2-3 ปีอะเราไม่ได้ปล่อยเพลงคู่มาแล้ววันนี้เราดันมาทำเพลงคู่แล้วก็เหมือนกับแบบ
อ่า
เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะว่ะ
พอแล้วพอแล้วอุบ
มันจะหลุดเหรอเลย
มันจะหลุด
มีเต้นไหมมีเต้นไหม
มีไหมวะ
มันเป็นเพลงเต้นเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงเต้นได้ครับ
เพลงเต้นได้
แล้วมันต้องเต้นคู่กันไหม
อ๋อ ผมรู้แล้วไม่มีเต้นครับในเพลงครับแต่ว่ามีเป็นวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียครับ
แต่ โอ้จริงเหรอ
วิ่งกระบาลวิ่งกระบาล
มีเรื่องไหนจริงบ้างเนี่ย
เอ้ยแต่นี่เรื่องจริง
จริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆ
ใช่
คือวิ่งไล่กันเอาเอง
จริงๆวิ่งไล่มันจะมีช็อตหนึ่งใหญ่ๆที่วิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดีย
เป็นหนังอินเดีย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่งไล่กัน
คอยดู ผู้กำกับเขาบอกเฮ้ยน้องเอางี้แล้วกัน เคยดูหนังอินเดียไหมเออวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียเลยแล้วก็วิ่งอย่างนั้นแหละ คอยดู
เออ
จะไม่ขำกันหรอตอนวิ่งอ่ะ
ใช่
ก็ขำอยู่นะพี่แต่เหนื่อยมากกว่า
นะคะปายคะเหมือนมีเพจดังอ่ะมันไปโพสต์ว่ามีเหมือนแบบเราจะได้งานพรีเซนเตอร์งานหนึ่ง ของเพื่อนไฮโซคนหนึ่ง
อ่า
แล้วคราวนี้ cancel ไม่เอาแล้วเพราะว่าแฟนคลับอ่ะ
แต่ตามจริงในความคิดของปายมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าปายก็คุยกันกับทั้งสองฝ่ายว่า
ช่องแปด
มีข่าวออกแบบนี้ออกมาได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีมันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยแล้วแฟนคลับ ปายถึงเฟลว่าแฟนคลับของเราน่ารักเสมออาจจะไม่ ข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ข้างในเรารักกันมากๆก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใครดูถูกความรักที่เรามอบให้กันใช่ครับ
จริงๆปายไปคุยกับทางพี่น้ำหวานเขาว่ายังไงบ้าง
ก็คือถามเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงหรือว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตามจริงคือเราไม่ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เราจะต้องรับอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณ2ตัวที่เรารับมาใช่ครับผมมันก็เป็นน่าจะเป็นข่าวเท็จ fake news ครับ
เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางใช่ไหม
ไม่มีครับก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆครับ
น่าจะเข้าใจผิด
ใช่
โลกออนไลน์
ปายก็ยืนยันว่าแฟนคลับปายก็น่ารักเสมอ
ใช่น่ารัก
โอเคอ่ะให้ฝากรอติดตามเพลงใหม่เราหน่อย
ก่อนจะเพลงคู่ขอฝากเพลงเดี่ยวก่อนได้ไหมครับ
เอออ่ะมา
ขอฝากผลงานเพลง
เพลงเดี่ยวปล่อยวันไหน
น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้ครับผม
เพลงเดี่ยวจะปล่อยก่อนเอาเพลงเดี่ยวของปายจะปล่อยก่อนเพลงคู่เร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ได้รับชมแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ไม่ใช่ครับอันนั้นผลงานเพลงนุ๊กธนดลครับ
เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่เฮ้ย
เพลงใหม่เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Farewell ที่แปลว่าการจากลาแต่ Farewell ที่นี้ก็คือเป็นการแอบรักใครสักคนแต่ไม่กล้าบอกเขามันก็เลยได้เก็บไว้แค่กับเราหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่แอบรักเพื่อนครับ
คุณเนาะ
ความสัมพันธ์แบบโคตรเฟนปล่อยไปแล้วนี่เขาปล่อยลง
เนี่ย
TikTok ไปแล้วท่อนหนึ่งฮะ
ใช่ครับ
พี่ลองเอาไปตัดมาใส่ดูแล้วก็พี่ลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่าใครติด top หนึ่งนะมันผมติด top ครับ เป็นเพียงเขาแต่ผม top ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะของจริง
ท็อปอะไรท็อปแป๊บเดียว
ผม
ยอดไลค์น้อยกว่าผมครับ
ฮะ คุณลงแล้วเหรอ
ใช่
ผมของจริง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ